สวัสดีค่ะ เช้านี้เรามาดูวัวกินหญ้ากันนะคะ เมื่อคืนฝนตก อากาศก็เย็นชุ่มฉ่ำเลยนะคะ เช้านี้หญ้าที่ให้วัวก็จะเป็นหญ้าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ วัวก็จะชอบกินอย่างอร็ดอร่อยเลย วัวชอบกินหญ้าสด กินอย่างอร็ดอร่อยเลยนะคะ กินอย่างอร่อย กินเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวอย่างมีความสุข เดี๋ยวเราจะเดินเข้ามาดูแปลงหญ้าที่ปลูกไว้ให้วัวนะคะ ทางเข้าก็จะเฉอะแฉะหน่อยเมื่อคืนฝนตก เรามาถึงแปลงหญ้าแล้วนะคะ นี่คือหญ้าที่ปลูกเลี้ยงวัวนะคะ หญ้ารูซี่นะคะ พื้นที่ปลูกก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็หว่านๆแล้วก็ตัดให้วัวได้กินนะคะ เขียวชอุ่มเชียว เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก หญ้าเลี้ยงสัตว์นี้ก็จำเป็นมากต่อการปลูกนะคะ เพราะว่าสัตว์ต้องการหญ้าสด ชอบกินหญ้าสดมาก นี่ก็เป็นหญ้าที่เสียบแปลงนะคะ เป็นเนเปียแล้วก็หญ้าหวาน ทางนี้ก็มีนะคะ หญ้าที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยที่เราไม่ได้ปลูก ไว้ให้วัวเดิน แทะเล็ม เป็นพื้นที่ไม่ค่อยกว้างนะคะ แต่ก็สามารถให้วัวเดินเล่นได้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝน ที่บ้านก็เริ่มไถหว่านข้าวกันเยอะๆแล้วค่ะ วัวก็ต้องขังไว้ที่คอก ขังไว้ตัดหญ้าให้วัว ให้วัวกิน แต่ที่บ้านเราก็มีพื้นที่เล็กๆไว้ให้วัวได้เดิน เดินแทะเล็ม ก็จะเป็นรกๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูโรงเก็บฟางกันนะคะ นี่คืออาหารที่วัวชอบมากเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือฟางอัดแห้งนะคะ ฟางก้อนอัดแห้งนะคะ เป็นอาหารที่วัวก็ขาดไม่ได้ ที่ฟาร์มที่บ้านก็จะซื้อตุนอัดฟางไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็จะมืดๆหน่อยนะ นี่คือฟาง ฟางอัดแห้งที่บ้านค่ะ